สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนเนาะค่ะ เจอกับยายเทพอีกแล้วนะคะ ก็มาว่าด้วยเรื่องงานเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มีงาน เอ่อ แก้เอวเนาะค่ะพี่น้อง น้องเขา เอ่อ นักศึกษาเพิ่นหาซื้อกระโปรงยากเนาะค่ะ เพิ่น เพิ่นบ่มีใส่เนาะค่ะ มีใส่อยู่แต่ว่าเพิ่นใส่บ่ได้เนาะจ้ะ เพิ่นก็เลยไปหาซื้อเพิ่มค่ะ ซื้อเพิ่มมากะสะโพกได้เอวหลวมคือเก่าเนาะค่ะ เจ้าเดิมแต่ว่าเพิ่นไปซื้อเพิ่มเนาะค่ะ มันบ่พอใส่เนาะจ้ะ ทีนี้ก็ กว่าจะโพกจะได้ว่าซั่นเพิ่นว่า อ่า เอวก็เหลือเนาะค่ะ เพิ่นเป็นคน เอวเล็กสะโพกผายเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เป็นกระโปรงแตกต่างจากซุเที่ยวเนาะจ้ะ เพิ่นเป็นกระโปรงขอบในตัวนะคะ ขอบในตัวเพิ่นก็จะให้เอาเข้าประมาณสามนิ้วเนาะค่ะ สามนิ้วกว่าๆค่ะ รอบตัวเลยเนาะค่ะ เราก็สิมากะเบิ่งเนาะค่ะ กะเบิ่งเอา สามนิ้วก็สิประมาณข้างละ อ่า นิ้วครึ่งเนาะค่ะ นิ้วครึ่งกับนิ้วครึ่งก็บวกกันสองข้างเป็นสามนิ้วพอดีเนาะค่ะ เวลาเราเอาเข้าเราก็สิเอาเข้าข้างละสามกระเบียบควบเนาะค่ะ สามกระเบียบ สามกระเบียดควบเนาะค่ะ เว้าไปเว้ามาก็ลิ้นพันกันเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ แต่ว่าสะโพกบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะ ก็สิเอาแต่ช่วงเอวเนาะค่ะ เราก็สิเฮ็ดแบบฉแลบฉแลบลงมา <laughs> โต๊ะทำงานยายเทพก็สิถูกอันเด็กน้อยเพิ่นอันยึดพื้นที่ไปนะคะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะสแกนของร้านเนาะ บัดนี้ก็ อุปกรณ์ของน้องเน่เนาะค่ะพี่น้อง โต๊ะ บางส่วนก็สิแบ่งให้เพิ่นเนาะค่ะ วางหนังสือวางอุปกรณ์การเรียนเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ช่วง เรียนออนไลน์เนาะค่ะ เพิ่นก็ยึดไปเลยเนาะค่ะ โต๊ะตัดงานของแม่เพิ่น <laughs> ก็เลยจงไว้ให้ใส่เล็กน้อยเนาะค่ะพี่น้อง โต๊ะมันก็บ่ได้กว้างอิหยังมากมายว่าค่ะ บางทียายเทพก็เลยได้เอาไปอันตัวใหญ่จั่งซี้ยายเทพก็สิเอาไป กางอยู่พื้นเลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ถ้าโต๊ะบ่ใหญ่หรือว่าธรรมดาใส่โต๊ะได้ก็สิใส่ทั้งโต๊ะเนาะจ้ะ อุปกรณ์ของเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้เคลื่อนย้ายเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นใช้งาน เดี๋ยวเพิ่นสิหาบ่เห็นเพิ่นนะ ค่ะ ก็สิได้ใช้งานแค่ นิดเดียวเนาะค่ะพี่น้องก็บ่เป็นหยัง ค่ะ เวลาเพิ่นเฮ็ดการบ้านเฮ็ดหยังเพิ่นก็สิมานั่งเฮ็ดอยู่นี่เนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็สองข้างเนาะค่ะสองข้างเอาเข้าเท่ากันเนาะค่ะพี่น้องเอาแค่ตะเข็บข้างเข้าเนาะส่วนอื่นๆเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเนาะค่ะสะโพกก็พอดีว่าซั่นว่า แล้วก็ จะเอาสองข้างเข้าตามที่ยายเทพเอาไม้บรรทัดวัดไว้นะเนาะค่ะ ขั้นตอนก็สิบ่ได้ยุ่งยากเนาะค่ะแต่ว่าก็ ก็สิแตกต่างจากมีขอบเนาะค่ะแต่มีขอบก็สิเลาะขอบแต่ว่าอันนี้เราก็เลาะอ่าตัวลบสาบในเนาะค่ะเขาก็สิเป็นขอบใน ค่ะเราก็แคะออกซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นใส่ขอบในตลบเข้าด้านในเนาะค่ะ สาบหลบขอบจั่งซี้นะจะแล้วแต่ไผสิเอิ้นเนาะค่ะพี่น้องช่างแต่ละคนก็สิเอิ้นบ่คือกันเนาะค่ะ คู่ไผคู่มันนะคะพี่น้อง ก็แคะแต่ตะเข็บข้างเด้อจ้าพี่น้องแคะแต่ตะเข็บข้างออกคือเก่าเนาะค่ะแคะเพื่อเปิดเย็บเนาะค่ะถ้าบ่แคะออกเราก็สิเย็บบ่ได้ เย็บได้อยู่ถ้าคือช่างผู้อื่นเนาะค่ะที่น้องๆเขาไปเฮ็ดมาน่ะเขาบ่มักเขาก็เอามาให้เรา เอามาให้เราอั่น แก้ใหม่เนาะค่ะเพิ่นว่ามันหนาเถอะทะว่าซั่นก็มาให้เราแก้ใหม่เนาะค่ะ ยายเทพก็จะมานั่งเทะเลออยู่นี่ล่ะค่ะเทิงจักรนี่ล่ะค่ะ แก้ต่อไปแก้ไขต่อไปเนาะค่ะเฮ็ดให้ถูกใจน้องๆเขาเขาก็กลับมาหาเราเนาะค่ะเขาไปเฮ็ดหม้องอื่นแล้วเขาก็ยังบ่แล้วมาหาเราอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะพอเราแคะแล้วแล้วเนาะค่ะเราก็มาเย็บเนาะค่ะพี่น้อง จังหวะแคะก็อาจสิ อาจไปตามไปตามงานเนาะค่ะพี่น้องว่าเขามาแบบใดเราก็เฮ็ดไปตามนั้น เขาเย็บมาแบบอ่าตลบ แนวใดเราต้องการแก้ไขเราก็แคะหม้องหั้นล่ะออกก่อนจั่งซี้นะจ้ะบ่ต้อง บางคนบอกว่าบ่กล้ารับว่าซั้นบ่กล้ารับ อ่าย้านพู้นนะ ยิ่งเป็นแบบว่าพวกเป็นทางการจั่งซี้ย้านผ้าไหมเอย ผ้าไทยเอยหรือว่าสูทเอยจั่งซี้นะคะบ่ต้องย้านเนาะค่ะเพราะว่า มันต้องมีวิธีเฮ็ดเนาะค่ะเขาเย็บมาจั่งใดเราก็เย็บตามเขาเนาะค่ะพี่น้อง เย็บตามเขา บัดนี้บางทีลูกค้าก็บอกว่า มองไม่เห็นรอยแก้เลยพะนะ เพราะว่าเราพยายามให้เนียนที่สุดเนาะค่ะเนียนตามที่ตัวอย่างเขามาไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ ขอบในเขาก็จะมีอันผ้าแก้วผ้าเคมีรองเนาะค่ะขอบใน เปิดขึ้นมาเนาะค่ะเปิดขึ้นมาเราก็เย็บตะเข็บข้างเขาเนาะค่ะพี่น้อง ขีดไว้ก่อนก็ได้ วิธีการเย็บวิธีหยังจั่งซี้ก็ บ่ได้แตกต่างจากอันอื่นๆเนาะค่ะที่ยายเทพเคยลงคลิปไปแล้วเนาะจ้ะ เราจะเอาเข้าเท่าไหร่เราก็เย็บตามนั้นเนาะค่ะด้านบนก็แคบเข้าเนาะค่ะด้านข้างล่างก็แฉลบออกไปเนาะค่ะก็สิได้เริ่มลงไปนำกัน สิได้สวดได้ทรงนะคะพี่น้อง ยายเทพก็อาจสิ อ่า มีธุระคุยเนาะ ก็สิหันลี้หันขวางแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ <laughs> บางทีก็ หลานถามบางทีก็ลูกค้ามาทั้งประตูจั่งซี้เนาะค่ะก็สิ ทั้งซ้ายทั้งขวาหันได้เบิดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็แคะออกแคะออกแล้วก็เย็บไปเนาะค่ะ แต่ว่าขั้นตอนเย็บก็อาจสิบ่ได้ถ่ายหลายเนาะค่ะหรือว่า เอ่อ คันเป็นงานด่วนๆส่วนใหญ่ก็สิถ่ายได้ ถ่ายได้พอประมาณเนาะค่ะบางทีก็ อาจสิบ่ได้ เรียบร้อยดีปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าย้านลูกค้ามาก่อนก็ฟ้าวถ่ายเนาะค่ะ <laughs> เสียงนกเขาน้องก็มาเขาได้ยินเสียงยายเทพเนาะค่ะเขาก็สิมาจอดแจดจอดแจด เพิ่นก็สิมาฮ้อง สงสัยสิมาถามเนาะค่ะว่าคุยอิหยังคือเว้าอยู่ผู้เดียวสิว่าเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> น้องเขาก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถว หลังร้านหน้าร้านก็มีเนาะค่ะ ส่วนใหญ่ยายเทพสิมักแนมเพิ่นอยู่หลังร้านเนาะค่ะเพิ่นมาหา ห่มหูห่ม กระถางเนาะค่ะเพื่อเพิ่นม่วนอิหยังมาซุมื้อซุมื้อเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะก็เย็บตะเข็บข้างไปเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ด้านบนก็สิเย็บแคบเข้าจักหน่อยเนาะค่ะ ตามไซส์ที่วัดไว้ก็สามกระเบียดควบนะคะสามกระเบียดควบก็จะเท่ากับครึ่งนิ้วเนาะจ้ะ ก็สโลปลงไปเนาะค่ะหาตะเข็บข้าง ช่วงสะโพกเราก็ แหลมลงไปเราก็แล่นเดินเส้น เดินเดินเส้นทับเส้นเก่าเพิ่นไปเลยเนาะจ้ะ เพื่อความ เอ่อ ได้ได้รูปร่างที่สวยเนาะค่ะพี่น้องได้ทรงที่สวยค่ะ เสร็จแล้วก็สิแอวคอดแอวกิ่วเนาะค่ะ ก็ สิได้กระโปรงที่งามออกมาเนาะค่ะก็สิได้แบบว่า เข้าสวดเข้าทรงน้องเขาเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ยายเทพตลอดเลยเนาะค่ะขอบคุณทุกคนเฮงๆปังๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ